เฮ้ย หมดเวลาการแข่งขันครับตอนนี้ผมมีปลาไซส์หลักนะอยู่1รางวัลนะ ก็เดี๋ยว วันนี้พาเพื่อนๆเดินทางเข้าเชียงใหม่นะครับไปแข่งขันชิงหลิวแมตช์แสนนะที่บ่อตกปลาเฮือนพฤกษานะครับเดินทางตอนนี้ก็ 6:30 นะครับวันนี้มาทั้งหมด5คนนะครับเชียงรายนะก็มี น้าเอกนะน้าต้อมนะครับน้าต๊อบแล้วก็น้องแม็กนะครับวันนี้ก็5คนนะครับลุยกันครับเชียงใหม่ครับนะ มาถึงแล้วครับเชียงใหม่ครับ มาถึงแล้วครับนะมาถึงแล้วครับเงินพฤกษานะครั้งแรกนะฮะกับน้าต้อมนะครับน้าต้อมลมลวงนะครับ อ๋อตอนนี้นักกีฬาเขาลงกันแล้วนะเหลืออีกประมาณ15 นาทีนะจะเริ่มทำการแข่งขันนะ เรามาสายครับเพื่อนๆเดี๋ยวจับฉลากก่อน
ตั้งบะลงแต่พี่
สุดๆครับนะมาละ ลึกกึก หมายเลข
มาครับไป
แต่ไปเอวมาคืนโลจกโลจังนี่
ตึงขนาดนี้
มันคนละอย่าง
อาตอมเลข
10ครับ
อาตอมเลข10
โอ้
อันนี้
ได้หมายอะไร หมายเลข1ครับ
หมายเลข1ใช่ครับ
ขอบคุณครับหมายเลข1นี่เหรอ อ๋อครับอ๋อสกอร์เนาะ โอเค มุมนี่เหรอ ไปจับได้หมายเลข1ครับเพื่อนๆนะลุยกัน ไปเวลาก็จะถึงละ อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ หมายเลข1ครับเพื่อนๆโอ้ มุมนี้เลย เบอร์มุมนะเบอร์มุมนะเซตอุปกรณ์กันก่อนอีก10 นาทีนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆตอนนี้เขาเริ่มแข่งกันแล้วนะครับแต่เรา ยังเซตอุปกรณ์ เพิ่งเสร็จนะ ไม่เป็นไรฮะเอาปลาตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะ ก็ตอนนี้เซตไว้2ระยะนะ27กับ54 54ก็ balance แตะไว้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับได้ข่าวว่ามันติดลอยนะแต่ว่า เดี๋ยวเราตกพื้นไว้ก่อน ผสมเหยื่อนะ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะ1ซองนะผมเหยื่อหน่อยนะครับ แดงเหนือเมฆครับใส่ไปเลยครึ่งซอง การแข่งขันวันนี้80สายก็ เต็ม steam เต็มพิกัดบ่อนะครับเนเจอร์ชิพ1กำมือเหมือนเดิม เหยื่อหลักนะในการอ่อยนะครับวันนี้เตรียมเหยื่อมา2เซตนะเป็นขนมปังกับ ตัวไฮเกรดนะฮะปลารวมนะ แล้วก็ ชิ้นเกี่ยวก็มี2ตัวนะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะ ตัวนี้ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกับขนมปังนะครับวันนี้นะเตรียมตัวนี้ เดียว นี้เริ่มแข่งกันมาประมาณ10 นาทีแล้ว การแข่งขันอย่าซีเรียสนะเอาปลาตัวสุดท้ายนะวันนี้จับฉลากได้ค่อนข้างดีนะครับหมายเลข1นะ โดนกดดันอีกแล้วครับเพื่อนๆเข้ามุม
ตัวนี้ของหมดชาลิสละครับตัวนี้ 0.85
ตัวปิดเกมครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ตัวนี้ก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับอัตราส่วน1:1นะ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับเป็นลักษณะงานกลูเตนผสมหัวเชื้อนะเพื่อนนะ เข้ากัน ตัวเหยื่อก็ จะสร้างใยเพื่อให้จับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะประมาณนี้ เดี๋ยวลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะตัวขนมปังเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยผสมนะดูว่ามันกินตัวเหยื่อตัวนี้ไหมนะ ลุยกันเลย อ่ะ ออกบ้านมา ตี 5:30มาตัวแรกครับไม่รู้เขาเล่นปลาอะไรกันครับเราไปชั่งไว้ก่อน เต็มปากนะครับเต็มปากนะ
ตัวนี้ของพี่ไทยสเตเลีย0.81
ไปดู
ฟิชชิ่ง 1.03
ตัวนี้ของโมเดล
0.83
ครับ
บัคคาริ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
ตัวนี้ของน้องเบย์เต็มข้อไซส์หลักครับตัวนี้ 0.87
ศูนย์จุดก็ได้
96
ติดก็ได้
คนละฟัง
ติดก็ได้ติด31
ครับโอ้โหขอบคุณโทษทีครับโทษทีโทษที
ตัวนี้ถือไปที่ 0.90 การสลองนะครับตัวนี้ใช้รองใหญ่นะครับตัวนี้ใช้ 1.25 นะครับใช้รองใหญ่นะครับ 1.25
รัดเช้าครับยังไม่ได้อะไรเลย สู้กันใหม่6 กว่า 7นะครับน่าจะไล่ท้ายๆแล้ว มันน่าจะอยู่อะผมว่าแต่ก็บ่แน่ ดูกันพักบ่ายเซ็ตลอย ดู เป็นอย่างไรเซ็ตลอยสักชั่วโมงดู
เข้าสู่ช่วงเวลาการแข่งขันนะครับ3ชั่วโมงบ่ายนะครับภาคเช้านะครับผมได้จดแค่ช่องเดียวนะครับเป็นปลาไซส์รองนะ 0.96 นะครับวันนี้ปลากินค่อนข้างจัดมากๆนะครับจุดที่ผมนั่งนะแต่ไม่ได้ไซส์นะเพื่อนๆนะขาดกิ๊กเกินกิ๊กอยู่นั่นนะฮะก็เดี๋ยวลุ้นกัน3ชั่วโมงบ่ายนะครับ3ชั่วโมงบ่ายผมปรับเปลี่ยนมาตกในลักษณะชิงหลิวงานลอยนะครับลอยเป็นลอยอาหารนะครับชิ้นเกี่ยวเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับแล้วก็ตัวหุ้มก็จะเป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะก็เดี๋ยวลุ้นกัน3ชั่วโมงบ่ายนะครับว่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับกับการแข่งขันชิงหลิวล้วนนะฮะที่บ่อตกปลาเฮือนพฤกษาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โอ้ โทษทีครับโทษที
เสียดายมากๆครับเพื่อนๆนะปลาตัวนี้นะครับ 0.95 นะครับขาดไปกิ๊กเดียวนะครับเขาเล่น 0.96 นะปลาไซส์รองนะก็ลุ้นตัวใหม่ฮะก็งานลอยนะครับผมใช้เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับหุ้มที่ตัวตะขอนะแล้วก็ตัวเหยื่อผงนะครับผมจับจีบไว้ที่สายนะครับเพื่อให้ช่วยในการแตกตัวที่ไวขึ้นนะครับก็โยนงานลอยนะครับโยนไปสุดสายเลยนะครับนะ ปลาตัวนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปลุ้นปลาไซส์หลักนะครับ 0.86 นะผมว่าตัวนี้สวยนะครับ 0.86 นะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ
ครับ ลงลง เฮ้ย โอ้โทษทีโทษทีโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งครับ ขอบคุณครับพี่ เพื่อนๆขึ้นนำนะไปไซเอกนะ 0.86 นะ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆขึ้นนำปลาไซส์หลักนะครับ 0.86 นะครับยังไงวันนี้คิดว่ามีที่ยืนแน่นอนนะครับวันนี้หางมีทั้งหมด20 หางนะครับหางละ 10,000 บาทนะวันนี้มีที่ยืนแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านมา1ชั่วโมงแล้วนะครับภาคบ่ายนะครับก็เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับ20 หางมีที่ยืนแน่นอนนะครับหมายนี้นะครับบ่อตกปลาเฮือนพฤกษานะครับงานลอยนะครับปลากินจัดมากๆนะครับภาคบ่ายนะเดินชั่งจนท้อเลยครับเพื่อนๆนะขาดกิ๊กเกินกิ๊กอยู่นั่นนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เกินอีกแล้วครับเพื่อนๆ 0.88 นะครับเกินไป2กิ๊กนะครับโอ้ยเดินชั่งปลาจนท้อครับเพื่อนๆอ่ะมาอีกตัวครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะสวยๆเลยนะตัวนี้ โอ้โหเพื่อนๆ 0.84 อีกแล้วครับขาดไป2กิ๊กอีกแล้วครับเพื่อนๆนะโอ้ยเดินชั่งจนท้อครับเดี๋ยวมาลุ้นอีกตัวครับเพื่อนๆนะปลากินจัดมากๆนะครับอ่ะช่วงบ่ายนะ โอ้โหตัวนี้ก็ 0.84 ครับเพื่อนๆโอ้ยวันนี้อะไรนักหนานะครับนะ
ยังไม่ถึง
ก็หาปลา86ได้ตัวเดียวนะครับสำหรับภาคบ่ายนะ
หมดเวลาการแข่งขัน หมดเวลาการแข่งขันครับตอนนี้ผมมีปลาไซส์หลักนะอยู่1รางวัลนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะน่าจะอยู่หนึ่งช่องนะ รอดตัวครับวันนี้
สรุปผลงานวันนี้นะครับผมจบไซส์หลักนะครับอันดับที่ 13 นะครับรับ 10,000 บาทนะครับได้แค่ช่องเดียวนะครับเดินช่างจังนะครับตังไม่เอานะครับเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะขาดกิ๊กเกินกิ๊กอยู่นั่นนะครับสำหรับทีมงานนะฮะที่มาจากเชียงรายวันนี้มาทั้งหมด 5 ท่านนะครับก็มีน้าต้อมลมหลวงนะครับรับ2ซองนะครับเป็นปลาไซส์หลักนะครับส่วนน้าเอกคันจังนะครับก็รับ ขันชั่วโมงนะฮะที่2นะครับวันนี้นะครับทีมเชียงรายมาทั้งหมด 5 ท่านรับ4ซองนะครับกลับเชียงรายนะครับส่วนเทคนิคที่ใช้ในการแข่งขันวันนี้นะครับภาคเช้านะครับผมตกด้วยคันระยะ 5.4 นะครับงาน balance แตะนะครับสลับกับคันระยะ 2.7 นะครับเป็นงานไร้สารนะครับส่วนภาคบ่ายนะครับแก้เกมมาตกในลักษณะงานชิงหลิวงานลอยนะครับด้วยคันระยะ 5.4 นะครับใช้เป็นตัวอาหารนะครับเป็นงานลอยอาหารนะลอยเหยื่อหนักนะครับก็วันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะครับไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับและที่สำคัญนะครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับวันนี้ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับกับการแข่งขันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับสินค้าพร้อมวางจำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ